สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราก็จะพามาชมสวนหลังบ้านสวนเล็กๆของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นแปลงกระเจี๊ยบนะคะอันนี้กระเจี๊ยบสีสันสดใสสวยงามดูดีๆก็เหมือนลูกเชอรี่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแต่ไม่ใช่นะคะเป็นลูกกระเจี๊ยบนั่นเองนะคะอันนี้ดูจากลักษณะต้นแล้วก็คือต้นแก่แก่พอประมาณแล้วค่ะแก่จัดเลยก็ว่าได้นะคะ
แท้แดม
ไม่มีใครเก็บอันนี้นะคะ ลักษณะหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เก็บกระเจี๊ยบ
<laughs> ดูจากหน้าคนเก็บ ตื่นเช้ามาก็คือ เดินลงสวนเลยนะคะมาชมสวนของคุณพ่อกันที่สวนหลังบ้านนะคะอันนี้เห็นกระเจี๊ยบก็เลยแวะเก็บซะหน่อยระวังนะคะคุณผู้ชมในขั้นตอนของการเก็บกระเจี๊ยบเนี่ยค่ะต้องระวังซะหน่อยนะคะเพราะว่ากระเจี๊ยบมันมีขนนะคะเป็นขนเล็กๆนะคะเหมือนขนหมามุ่ยเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าปักมือเข้าไปก็คือจะโอ้โฮเจ็บ เหมือนเสี้ยนตำเลยนะคะเสี้ยนตำมืออันนี้เราก็จะค่อยๆเก็บกันหน่อยนะคะ สามารถหักต้นได้เลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราเก็บแล้วก็คือจะทิ้งต้นเลยนะคะอันนี้แต่ว่าเรา ค่อยๆเก็บไปนะคะเพราะว่าให้มันสดอยู่ตลอดเวลานะคะก็เลยเห็นโอ้โฮอยากกินน้ำกระเจี๊ยบคอแห้งเสียหน่อยก็เลยแวะเก็บอันนี้ก็จะเก็บแบบละเมียดละไมหน่อยนะคะหญิงไทย <laughs> สไตล์บ้านๆนะคะ หน้า ตื่นเช้าหน้ายังไม่ได้แต่งยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ อากาศหนาวๆเดินชมสวนช่วงเช้านะคะอันนี้ก็จะแดดออกแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังอากาศหนาวหรือว่าอากาศเย็นอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ โอ้โฮอันนี้จะเก็บค่อนข้างยากสักหน่อยนะคะคุณผู้ชม ดูจากต้นแล้วก็ลูกของมันนะคะมันแก่จัดถ้ามันแก่พอดีพอประมาณอันนี้ก็จะเก็บง่ายแต่อันนี้มันแก่จัดแล้วนะคะ มันจะมีลูกมันจะยังไม่ลืมต้นก็จะเด็ดยากสักหน่อยหนึ่งนะคะนี่นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมโอ้โฮทั้งหน้าตาคนเก็บแล้วก็หน้าตากระเจี๊ยบ <laughs> ดูสิคะ ใส่หมวกด้วยนะคะ ไม่มีถุงใส่ก็เลยเจออะไรง่ายๆ เจอหมวกจับมาเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้โฮ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการต้มน้ำกระเจี๊ยบนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่